พี่อากิเราอยู่ไหนอ๋อ
ไม่รู้
<laughs> ไม่บอก เราจะไปเดินเล่นในตลาดคลองถม ตรงนี้ก็จะเป็นของใช้มือสอง ฟลอริดา ฟลิปเปอร์ เดี๋ยวฟูจิจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในนะ พี่อากิน่าสนใจนะ อ๋อ ถ้าเป็นโซนนี้มันจะเป็นโซนมือสองนะเพื่อนๆ ทั้งหมดเลยนะ Fresh Market นะ เนี่ยตัวละห้าสิบบาทเสื้อกันหนาว กางเกงยีนก็มีนะเพื่อนๆ เกงขายาวนะ สาวๆนักศึกษา น่ารัก กลิ่นอาหารหอมมากเลยเพื่อนๆ อ้าวถึงแล้วนี่ทุกอย่างยี่สิบร้านนี้
ไม่ใช่ครับ
พี่มีสายชาร์จโทรศัพท์ iPhone ไหม
ไม่มีพี่
ไม่มี ทุกอย่างยี่สิบ ปกติทุกอย่างยี่สิบมันน่ามีสายชาร์จโทรศัพท์ มีชาวต่างชาติมาเดินด้วย อากิเธอจะพาฉันดูอะไร เธอจะพาฉันไปเดินดูอะไร
ไม่รู้
เธอมีงบกี่บาท เธอจะมาเดินตลาดนัดน่ะ
ห้าบาท
มีห้าบาทจะพาฉันมาเดินตลาดอาเสื้อกางเกงลายช้าง สิบบาท อันนั้นอะไรอ่ะ นี่ไงอ่ะ ต่อเล็บ เออ ต่อเล็บ เขาอยากต่อเล็บ อุ้ยร้านนี้ฟินอ่ะ โซนเสื้อผ้าก็อยู่โซนเสื้อผ้านะ โซนกระเป๋าจะอยู่ทางโน้นนะ โซนชุดชั้นใน อันนี้เป็นมุมของกินแล้วเพื่อนๆ เสื้อกับกางเกง ลูกชิ้นห้าเธอมีเงินเท่าไหร่นะ เธอมีห้าบาท ผลไม้ โอเอ็นเนื้อนะ น้ำจิ้มอ่ะ จิ้มเลย เธอจิ้มไหม จิ้ม ไม่ใส่ค่ะ ฮะ บีบ บีบเลยดิ ยังไง งั้น งั้นใส่ถุงก็ได้ ใส่ถุงแล้วบีบเดี๋ยวพี่ดึงออกเอง ได้ค่ะ ของเธอรถเดียวกับฉันป่ะ
อ่ารถเดียว
รถสปอร์ต ลูกชิ้นนะเพื่อนๆ ไม้ละสิบบาทเท่านั้น น่ากินทุกอันเลยนะ
เกมหมดแล้วกลับบ้าน
ต่อด้วยซูชินะคะ ซูชิห้าบาท อากิบอกมีเงินห้าบาทกินซูชิได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครมีห้าบาทกินซูชิได้นะ ปลาส้มทอดนะคะ เมื่อก่อนฟูจิเคยมาขายม้วนเทปกับซีดีมือสองที่นี่นะ เป็นเจ้าแรกเลย ตอนที่เขาเปิดคลองถมเมื่อเดือนประมาณสองอาทิตย์แรก ปรากฏว่าฟูจิขายได้ไม่ถึงชั่วโมงได้หกพันนะเพื่อนๆ ขายดีมาก ไปไหนอากิ
ไม่รู้ไปโน่นปะ
เธอก็นำดิ
นำทำไมเก็บเท้า เกือบขาด
ไหน เอาของฉันไปใส่ไหม
บอกมีรองพื้น มันไม่ใช่รองพื้นหน้านะรองพื้นรองเท้า
อือฮึ โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเพื่อนๆ นี่อันนี้เราชอบกินสลัดโล
เอ้า
เราพาเพื่อนมาเรียกน้ำย่อยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะหิว แล้วเพื่อนก็จะอยากกิน อันนี้นมกรอบ นมยังกรอบได้ ราดหน้า นี่อะไรอ่ะ ปลากระป๋อง What's that? ส้มตำ ส้มตำ ฉันไม่อยากใส่แมสเลย ฉันอยากถอดแมส
เดี๋ยวใส่ไปแล้ว
ครับ ยำ ยำปูม้า มาเมืองเลยมียำปูม้านะเพื่อนๆ เอาไปจิบกับไวน์ขาว Interesting for ยูไม่กินเหรอ ยูไม่กินเหรอ
ฮะ
ยูไม่กินเหรอ
อย่า
ฉันว่าร้านนี้น่าจะมีนะ สายชาร์จไปดูดิ สายชาร์จโทรศัพท์มีไหมเจ๊
มันมีแค่ตรงนั้นนะคะ
ไหนจ๊ะแถวนี้เหรอ
จะใช้ไหม
เดี๋ยวดู มี iPhone สี สีม่วงสีขาว สีเขียว มีไทซีด้วยกล่องเท่าไหร่คะ สิบห้าบาทอากิเอาสองอันเลยไหม สองอันสามสิบหรือจะวันเดียว
ไม่มีอันสวยๆเลย
มีสีม่วง ยี่สิบห้าหรือสิบห้า เธอชอบสีอะไร เธอเลือกเองเพราะฉันไม่ได้เป็นเจ้าของว่าของฉันมีแล้ว
เอาอันเดียวนะแต่ว่าใช้ ของอันนี้ด้วย
อันนั้นมันไทซี
อันนี้ยี่สิบห้า
ไทซีเอาไปทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เอาสองอันไหมหรือเอาอันเดียว อันเดียวแล้ว
อืมเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าบาท
สิบห้าหรือยี่สิบห้านะ
สิบห้า
สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าเหรอได้ยินเป็นสิบห้า เธอดูดิตัง ร้าน ร้านแบกดินแพงกว่าร้านมีแอร์ <laughs> ร้านร้านติดแอร์ขายยี่สิบร้านตลาดนัดขายยี่สิบห้า เอาใส่กระเป๋าเธอดิ ขายดีไหมล่ะเจ๊
ก็ได้ค่ะ
จากตลาดนี้ไปไหน
ไม่ต้องใส่ถุงครับ
จากตลาดนี้ไปได้ต่อ
หมายถึง
ตลาด
ขายอะเหรอ
ใช่ไปขายไหน
เงินพอน่าจะไปดูของเล่นกัน
พรุ่งนี้ก็ไปนาหนองค่ะ
อ๋อคลองถมเหรอบ้านนั่นน่ะเอ้าเราก็ขายพวงมาลัยอยู่นั่นตัว
อ่า
ตรงข้างโลตัสน่ะแต่แต่แต่อยู่บ้านนาหนองร้านเล็กกว่านี้นี่ใช่ไหม
จ้า ก็นี่แหละเท่าเดิมนี่แหละ
เท่า เท่านี้เหรอแสดงว่าอยู่ติดทางฝั่งห้องน้ำป่ะ
ใช่
อ๋อ
ไปดูของเล่นกันนะ
ร้านเราอยู่ตรงหน้าโลตัสเลยตรงอาบังขายโรตีน่ะ
ขายอะไรคะเนี่ย
ขายพวงมาลัยดอกไม้สดไง เคยไปซื้อไหม มีแต่หนูน่ะไปซื้อเจ้เจ้ไม่ไปมีเวลาไปซื้อหนูหรอกขายดีจัด
ไม่ได้ไหว้พระได้ล่ะ
ขายดีจัด จะไปจะส่องมื้อวันพระกับวันโกน
ส่วนมากไปวันอังคารวันเดียว
อ๋อ เพราะเด็กน้อยต้องคู่กับของเล่น เธอนั่นอุลตร้าแมนเหรออากิ น่ะ ใช่ไหม อุลตร้ามังปะ
เลือกดูเลยจ้า ชอบกินอีกไหมเนี่ย มันเย็นแล้วมันเป็นไข่แบบ
เธอมีเล็บปลอมด้วย
ต้องร้อน
ใช่อยากได้ไหม
ฮะ
ๆมันอร่อย
อะไรคะ อยากได้อะไรปืนเหรอ
เออ
อยู่บ้านเต็มเลย
โอ้ยอันนี้มันมีเสียงไง
อันนั้นอะไรอ่ะเธอสวยจัง
ไม่รู้
เธอก็หยิบมาดูสิ
พูดรถบังคับ
ไหน ไหน อือฮึ ไหนดูหน่อย คันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
อืม
<laughs> อันนี้คือเท่าไหร่อะ
<chuckles>
สามร้อยห้าสิบ
<chuckles>
ถูกกว่าดิ
มีเครื่องบินด้วยนะเธอ นู่นอากิบนหัวเธอนู่น เครื่องบินเจ็ตนะ ขับกลับบ้านเลย <chuckles> เครื่องบินเจ็ต <coughs> พวงกุญแจนะ อันนี้เอาไว้ใส่โทรศัพท์ปะ
เออ
<coughs> ไปแล้วนะเจ๊ขายดีนะ
ค่ะ
จ๋า
หูแมว
ฮะ ฮะ
นั่นน่ะ
เออ อันเท่าไหร่ ฉันอยากได้อันสีชมพู ฉันชอบอันนี้
ครับ
นี่ไงพี่ผู้ชายคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่สีชมพู
อืม
อันเท่าไหร่ฮะ
ครับ คนขาย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ร้านของของเจ๊เหรอ อันเท่าไหร่ เพื่อนๆนี่ห้าสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่อะ
ห้าสิบเหมือนกันค่ะ
ห้าสิบเหมือนกัน
มีตัวยาวหก
เอาไหม
อันนี้สวย ไม่เอา
เนี่ย ฉันอยากได้อ่ะ
<laughs>
อันนี้หกสิบบาทค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ น่ารักทุกอันเลย
ตัวนี้ห้าสิบตัวนี้ห้าสิบ
อากิอยากได้ที่คาดผมหูแมว
คือมันไส้ม่อนใช่หรอ
กินผัดไทยแม่อากิยี่สิบบาท
ไม่
ฉันงง ฉันงงกับเส้นทาง ฉันมึนๆ ร้านเฟ ร้านเฟย่าไปหาไหม เพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเราเปิดร้านอยู่นี่นะ เสื้อยืดนะเพื่อนๆ ทรงอย่างแบด อ๋อ นั่นแม่เฟย่า เฟย่า ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้เจ้าของร้านนะเพื่อนๆ สบายดี คิด
แล้ว แล้วย้ายร้านแล้วเหรอ
คุณแม่สวัสดีค่ะ ร้านร้านศาลหลักเมืองเหรอ ปิดแล้ว ไปทำที่เดียวที่ร้านดอกไม้ตรงนาหนอง แล้วก็รื้อรื้อร้านกาแฟไปไว้บ้าน ถ้ามีใครอยากได้บอกนะ ไปยกเอาเลยร้านกาแฟอ่ะ
ไปที่เมืองเลยเดลิเวอรี่แล้วถ่ายรูปว่าจะขายเท่าไหร่ก็เมืองเลยเดลิเวอรี่อย่างเดียวไป
เหรอ มันเป็นเว็บไซต์เหรอ เฟซบุ๊กเหรอ
เฟซบุ๊กเดลิเวอรี่เมืองเลย
อืม ใช่ไหม
แล้วไปโพสต์มีคนเห็นหมื่นคนอ่ะคุณขายเลย
อือฮึดูดูดูเขาหล่อไหมนะ
คุณอยากขาย คุณอยากขายกี่วันคุณก็ได้อัปเดต
ดูดูดูนางหล่อไหม
ก็หล่อสิเขาหล่ออยู่
เธอไม่เห็นหน้านางกี่ปีแล้ว
เอาไลฟ์สดเหรอคะโอ๊ยถึงหล่อยังไงเขาก็เป็นคนดีอ่ะ
เออ
ก็ดูหน้าตาดูเหมือน
ไม่ใช่แค่หล่อนะดีด้วย
ใช่เขาเป็นคนนิสัยดีมากเลยน้องรักแม่แต่แต่น้องจะเป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ต่อยปาก
น้องเป็นอะไรตรงนั้นอ่ะ
<laughs> เนอะ <laughs>
แล้วแขนน้องเป็นอะไร
อ๋อ มันเป็นชุดคอสเดรสไง
เอาแล้วทำไมถึง
เธอสไตล์ญี่ปุ่น
แล้วทำไมน้องน้องเป็นผู้ชายน้องต้องแต่งตัวอย่างนั้นล่ะ
มัน
มันเป็น
จะ
น้องชอบหรือเปล่า
มันเป็นแฟชั่น จริงๆแล้วเราซื้อมาสองตัวแบบนี้น่ะ เราซื้อมาสองตัว เราซื้อมาเป็นคู่กัน แต่ว่า
แต่แต่ไลฟ์สดเหรอคะ
ของของเขาน่ะ ตัดของ
โอเคไลฟ์สดไลฟ์สด
ของเขาน่ะตัดตัดลูกไม้ออกไปแล้ว
โอเคตัดตัดมาที่ไลฟ์สดอ่ะว่ามาจะมีอะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เราไม่ได้ไลฟ์สด อันนี้เราวิดีโอ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆมาสนับสนุนเพื่อนเรานะนี่มีกระเป๋าสวยๆนะ
อัดอัดอัดใหม่อัดใหม่อัดใหม่ตะกี้เราคุยเรื่องส่วนตัวไปเดี๋ยวอัดใหม่ดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าสวัสดีค่ะ
มาใครอยากได้ของฟรีมาร้านนี้น้องซื้อเลย
น้องชอบแบบไหนคะสวัสดีค่ะ
เนี่ยอันนี้ฟรีนะคะฟรี
อันนี้ร้อยหนึ่งนี่นี่
ไหนชอบอันนี้ชอบอันนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนั้นผืนใหญ่
เอ้ยอันนี้สวย
เอาผืนไหนผืนใหญ่ร้อยสาม
นี่อากิสวยไหม
ดูดูขนาดไหมดูขนาดไหม
เดี๋ยวเหอะ
<laughs> หาว่าหล่อนเป็นกระเทยหืม
ทอมต่างหาก
ขนาด
เขาเป็นทอมเขาไม่ได้เป็นกระเทยทอมหล่อด้วย
อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่ง
เราไปดูสินค้ากันดีกว่า ตาบอกอยากกินไข่ไม่เห็นมีไข่ขายเลยเธอ
โอ้ยหวังอะไรจากตรงนี้
น่าจะมีไข่นกกระทา เฮ้ยอยากกินเบอร์เกอร์ไหม
เอ่อไม่
นี่เบอร์เกอร์
เคบับอะ
เธออยากกินเคบับเหรอยี่สิบที่ไหนเจ็ดสิบ
อะไร
ฮะเพิ่มชีสยี่สิบ
เอ็มสี่สิบบาท
อืมถ้าเพิ่มชีสก็ยี่สิบบาท เธอจะเอาเคบับ
ถ้าฉันเอาเคบับเอาหูแมวดีกว่า
<laughs> ฉันไม่เห็นเธอจะออก เล่น ออกทีวีสักทีเธอก็ยังอยากได้
โอ้ยฉันเอามาออกประจำแต่เธอไม่เห็น
ไม่อะฉันดูคลิป
ไม่ฉันเอาไปใส่คุยกับเพื่อนเฉย
อ๋อ
เนี่ยโดยเฉพาะใส่กับชุดเนี้ย
ฮะ
ชุดที่ใส่อยู่นะ
อือฮึ ใช่ไหม เธอจะเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
อืม
อะไรนะ
อะไรก็ได้ครับ
ไอ้ตัวนั้นนะ ตัวที่เธอชอบ เอส โฟร์ ฟูจิจะไลฟ์อยู่กับเพื่อนๆ ยี่สิบห้า นาทีแล้วฟูจิจะลงไลฟ์นะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะเพื่อนๆนะ
หาอะไรกิน
อันนั้นมันคืออะไร พี่อากิถือกล้องมั่งดิมันปรับปรับอันนี้เนาะ เดี๋ยวลงก่อนนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ อยู่กับ วี เจ Fuji และ วี เจ อากินะคะ ในช่วง Happy Free Style ไปกับ วี เจ Fuji เดี๋ยวฟูจิจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวตลาดนัดคลองถมวันจันทร์นะคะ ตำบลเมือง อำเภอเมืองจังหวัดเลย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองจังหวัดเลย ไปกันเลย อยากได้พริกกับกระเทียมไหม ซื้อพริกกับกระเทียมไหม
ไม่ มีแล้ว
มีอยู่ไหนกระเทียมไม่มี
อยู่หลังบ้าน
เอาเธอเอาขึ้นมาเหรอ
อ้าว มั้ง
ไหนเธอบอกว่ามีแต่ผักบุ้งไง
อ้าวที่เธอไม่ได้ไปดูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ฉันไม่ได้ไปหลังบ้าน
ฉันไม่ล้างไม่อะไรเลยเนี่ยมีตัวอะไรเอาไปกินแน่ๆเลย
อะไร
ของอยู่หลังบ้านนะ
เธอต่างหูสิบบาท ชาแนล เพื่อนดูดิ เพื่อนดู อันนี้กุชชี่ อันนี้ชาแนล สวยด้วย
อันนี้ไม่น่าสิบบาท
สิบบาททุกคู่
เอ๊ะข้างล่างเนี่ยอาจจะยี่สิบสามสิบก็ได้
อันนี้สัญลักษณ์อะไรอากิ สันติภาพ ของครอบครัว ลดความ
เนาะ
เอ้า มันเป็นสัญลักษณ์สากลเธอ
ไม่เดี๋ยวฉันบอกว่ามันคืออะไรกลับบ้านก่อน
ลดความ เขาก็รู้กันทั่วโลกนั่นแหละ อากีปวดขาแล้วขอขี่ขาขี่หลังหน่อยได้ไหม
กลับบ้านเลยได้ไหม
ปวดปวดขาแล้วไม่ต้องมาใกล้ขนาดนั้นได้เดี๋ยวมันจะเห็นเหนียงชัด เธอจะใกล้ฉันไปไหนอากี
รีบเดินไง
กางเกงเป็ด เพื่อนเธอนั่นไงมันแก้วอากิ ไหนอะไข่เค็ม
นี่เธอหาไข่เค็มจากที่นะ
ตัวนี้เหมือนแม่ ตัวนี้เหมือนพ่อเนี่ย พ่อมันขนสั้น สีช็อกเนี่ยหายากนะครับ
<laughs>
แจกฟรีด้วย
เพื่อน
เนี่ยมีตัวแจกฟรีด้วยเห็นปะ
ฮะ
เอาไปเลี้ยงไหม
ไม่มี
พันเดียวเลยครับ ขายถูกครับ ไม่ขาย
ตัวนั้นรถไวเลอร์เหรอตัวที่แจกอ่ะ
ไม่ครับ มันเป็นไทยหลังงานผสมครับ
น่ารักด้วย
แจกฟรีนะคะ
แล้ว ทำไมถึงแจกฟรี
เขาฝากมาแจกครับ ก็ต้องแจก หมาเขาออกลูกมา
แก่แล้วก็ตาผ้ามัว
ฮัลโหล
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูน้องหมาเหรอ
ไปเดินตลาด ครับ
เอากี่ตัว
หนูก็สงสารเขาเอามาฝากแจก
เอ้ยมาดูเฉยๆ เห็นน่ารักดี
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาตัวนั้นน่ะ
อุ้มอะไรค่ะ
น้องหูน้องหู
อะไร
เอากลับบ้านไหม
แล้วแต่เธอ
เฝ้าบ้านเฝ้าสวนได้
เอาไปเลี้ยงเฝ้าบ้านได้เฝ้าสวนได้
แต่ฉันอยากเลี้ยงนะเอาจริง
พี่เขาอยากได้
ฉีดยาคุมเข็มเดียวก็อยู่แล้วค่ะ
เลี้ยงหมาแล้วซื้อกระดูกให้มันติดคอ
ใช่ลำไส้อักเสบตายค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เอากล่อง
โอ้
เอาไว้เอาไว้ให้พี่
ค่ะ
พี่อ่าอ่าอันนี้เราจะตั้งชื่ออะไรอากิ อากิฟูจิแอน
คุโระไหม
คุโระให้ชื่อคุโระซังนะ
แปลว่าสีดำ
ค่ะ
เขาเป็นผู้หญิง
แปลว่าสีดำ
ใช่ค่ะ
อ่าคุโระซังกลับบ้านกับเรานะเขาเป็นผู้หญิงอันนี้พี่เขาให้เรามานะคะแล้วก็มีเจ้าของจากบ้านน้ำพุนะคะให้เราให้น้องหมาเราโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เอาไปเลี้ยงนะคะเพื่อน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 ๆที่อยากจะสนับสนุนน้องหมานะทุกวันจันทร์ใช่ไหมเฮีย
นะแม่ขายหมดแล้วนะสองตัวนะ
ใช่ค่ะ
ก็มาสนับสนุนกันได้นะคะตรงนี้นะคะคลองถมตรงประตู
ของผมวันจันทร์กุดป่องค่ะ
ตรง ตรงใช่อันนี้ตรงข้ามกับอะไร
โรงแรมอะไร
ไม่เนี่ยเครื่องซักผ้า
ตรงเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะเพื่อนๆนะมาสนับสนุนกันได้นะคะ ได้น้องหมาฟรียังไม่พอได้เงินค่าอาหารไปด้วยหนึ่งร้อยบาทขอบคุณมาก
ค่ะสมทบค่าอาหาร
อนุโมทนาสาธุนะคะฝากความฝากความคิดถึงเจ้าของด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
อันอ่าค่อยก็อยู่บ้านปักผู
หนูอยู่บ้านนาอ้อแต่เขามาฝาก
ผู้ใหญ่ตั้มนะรู้จักบอบ้านปักผูปีชากัลยาไทยบ้านนาอ้อคือกันบ้านนาอ้อบ้านนาโคก
ค่ะ
อันร้านแม่ชีคำฟ้องกัลยาน่ะ วัดถ้ำผาปูจังห้าไปมาวันวันพฤหัสที่ผ่านมานี้นะ น้องชื่ออะไรอากิ
คุโระ
คุโรซังคุโรจังเพราะเขาเป็นผู้หญิงคุโรจังคุโรจังกลับบ้านกับเรานะบายบายเลยบายโชคดีค่ะบาย